สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการทำน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงนะครับ โดยวัสดุที่เราใช้นะครับก็จะประกอบไปด้วยตะไคร้ ใบสาบเสือ ยาเส้น และสะเดาครับ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ครก สาก เขียง มีด ตะแกรง ขวดน้ำ และที่กรองครับ
สำหรับวิธีการทำนะครับ อันดับแรกเราก็จะนำใบตะไคร้นะครับ มาซอย แล้วก็นำไปโขลกในครกนะครับ แล้วก็โขลกจนละเอียด แล้วตามด้วยใบสะเดานะครับ แล้วก็โขลกให้เรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยใบสาบเสือ หลังจากนั้นก็โขลกจนละเอียด แล้วนำที่โขลกเสร็จนะครับ ไปใส่ในภาชนะ แล้วใส่ยาเส้นลงไปนะครับ เพื่อคั้นน้ำนะครับ หลังจากที่คั้นน้ำเสร็จแล้ว เราก็จะนำไปใส่ในภาชนะนะครับ เป็นอันเสร็จวิธีการทำนะครับ
และนี่คือน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงที่เราได้ครับ
พวกเราขอจบการสาธิตการทำน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
Up all night.